Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
ข่าวชายแดนใต้ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ยังอยู่กับผมคมสื่อชายขอบชายแดนใต้ มาเริ่มกันที่เกิดเหตุ รถกระบะชนประสานงารถโดยสารหกล้อบรรทุกนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ทางขึ้นสวนดอกไม้เมืองหนาวจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบสี่ ราย เมื่อช่วงเย็นวานนี้ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาสาธารณภัยด้านการแพทย์และสาธารณสุขโรงพยาบาลเบตงประจำจังหวัดยะลา ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีรถกระบะรถโดยสารหกล้อบรรทุกนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียบริเวณเนินเขาขึ้นสวนดอกไม้เมืองหนาวตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลเบตง จึงได้ร่วมกับหน่วยกู้ภัยสว่างกวนอิมเบตงเมตตาธรรมและหน่วยกู้ภัยมุสลิมเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะชนประสานงาติดกับรถ หกล้อที่บรรทุกนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิบสองรายเป็นชายห้ารายหญิงเจ็ดรายและชาวไทยอีกสองราย เป็นคนขับรถกระบะเป็นผู้หญิงและผู้โดยสารนั่งข้างเป็นชายทั้งหมดได้รับบาดเจ็บมีแผลถลอกเล็กน้อยตามร่างกาย เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกู้ภัยจึงได้นำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและนำส่งโรงพยาบาล ต่อที่โรงพยาบาลเบตงรวมทั้งสิ้นสิบสี่รายโดยมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดรู้สึกตัวดี จากการสอบถามผู้โดยสารชาวมาเลเซียและไกด์แจ้งว่า รถกระบะคันดังกล่าว ขับขึ้นมาทางเนินเลี้ยวโค้งและกินเลนจนชนกับรถหกล้อที่ขับลงมาจากสวนดอกไม้โดยถนนทางขึ้นสวนดอกไม้ ดอกเมืองหนาวนั้นถนนค่อนข้างแคบและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างมากและที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมสอบสวนอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไป ทวีสอดส่งเข้าเยี่ยมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวพลตำรวจตรีประสานเสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากพิธีรดน้ำศพพลตำรวจตรีประสานคงประสิทธิ์สารวัตรสืบสวนสอบสวนสภ.บรรนังสตาจังหวัดยะลาซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดหลังนำกำลังเข้าตรวจสอบ เหตุเผารถทำถนนของบริษัทยะลาไฮเวย์เหตุเกิดบนถนนศรีบางลางหมู่หนึ่งบ้านสนามบินตำบลเขื่อนบางลางอำเภอบางลางจังหวัดยะลาทำให้พันตำรวจตรีประสานเสียชีวิตหนึ่งนายตำรวจบาดเจ็บอีกสี่นาย ล่าสุดนางสาวจิริยานาวาทองผอ.โรงเรียนบ้านป่าไร่ภริยาของพันตำรวจตรีประสานพร้อมด้วยเด็กหญิงณภัทรคงประสิทธิ์และเด็กชายพัฒนะคงประสิทธิ์ได้นำศพพันตำรวจตรีประสานไปบำเพ็ญกุศลที่วัด สุนทรวลีตำบลบางโกรอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีพร้อมกำหนดพิธีฌาปนกิจเวลา สิบสามนาฬิกาของวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวญาติมิตรและข้าราชการรวมถึงพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสสแบบบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคประชาชาติ ยังได้เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจและกอดลูกชายให้กำลังใจ ไม่หลาบจำชุดตะวัน จับกุมเอเย่นค้ายาเสพติดรอบสองหลังรอบแรกถูกจำคุกนานสิบปี ศูนย์ข่าวหาดใหญ่ผู้จัดการออนไลน์ชุดตะวันจับกุมเอเย่นค้ายาเสพติดรอบสองหลังรอบแรกถูกจับข้อหาค้าไอซ์และถูกจำคุกนานสิบปี ก่อนออกมาทำงานทำแต่อ้างว่ารายได้ไม่พอจ่ายจึงหันกลับมาค้ายาอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด สงขลาหรือชุดตะวันภายใต้การนำของพันตำรวจภูมิบานทิพย์ ผู้กำกับสภ.หาดใหญ่และร้อยตำรวจเอก นันทลึก คติยะสุนทรหัวหน้าชุดตะวันนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ หนึ่งทับสิบห้า ซอยหนึ่ง ถนน กัลยาเทพอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังได้จับกุมตัวนายคงศักดิ์คงมั่นหรือเอ็มอายุสามสิบเก้าปี ซึ่งเป็นเอเย่นค้ายาเสพติดหลังจากสืบทราบว่าเคยถูกจับกุมคดียาเสพติดมาแล้ว ก่อนหน้านี้และเมื่อพ้นโทษออกมาไม่นานก็หันกลับมาขายยาเสพติดในพื้นที่ใหญ่อีกครั้ง จากการตรวจค้นภายในบ้านพบของกลางยาบ้า ยี่สิบสี่ เม็ดไอซ์หกถุงน้ำหนักรวม เก้าจุดหกสิบ กรัม เครื่องชั่งดิจิทัลหนึ่งเครื่องอุปกรณ์เสพยาไอซ์หนึ่งชุด และถุงแบ่งบรรจุไอซ์อีกจำนวนหนึ่งสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าเมื่อ สิบ ปีก่อนเคยถูกเจ้าหน้าที่ชุดตะวันจับกุมในคดีจำหน่ายยาไอซ์มาแล้ว และถูกศาลจำคุกเป็นเวลา สิบ ปีโดยพ้นโทษเมื่อปี หกสี่ และหลังจากพ้นโทษออกมา ในช่วงแรกได้หางานทำแต่เนื่องจากเงินไม่พอกับค่าใช้จ่ายจึงได้หันกลับมาขายยาเสพติดอีกครั้งกระทั่งถูกจับกุมดังกล่าว ทั้งนี้เจ้าที่ได้แจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าและยาไอซ์โดยผิดกฎหมายและยาเสพติดเนื่องจากตรวจพบฉี่ม่วงเพราะเสพไอซ์ก่อนคุมตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดี และสอบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายที่เกี่ยวข้องต่อไป ศึกวาสุกรีไฟท์เปิดสังเวียนมวยไทยอาชีพพัฒนานักชกรากหญ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศึกวาสุกรีไฟท์เปิดสังเวียนมวยไทยอาชีพพัฒนานักชกรากหญ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติผนึกกองทัพภาคสี่พร้อมภาคีเครือข่ายจัดสังเวียนมวยไทยอาชีพ เพื่อพัฒนานักชกรากหญ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซียณที่ว่าการอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี โดยบรรยากาศสุดคึกคักชาวปัตตานียะลาและนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงต่างเดินทางมาร่วมชมการแข่งขันกว่ากว่าหมื่นคน ช่วยยกระดับ นักชกชายแดนใต้สู่การเป็นนักมวยอาชีพในอนาคต ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่สำหรับโครงการจัดการแข่งขันกีฬามวยไทยอาชีพเพื่อพัฒนามวยไทยรากหญ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซียในศึกวาสุกรีไฟท์ สร้างสุขกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนใต้โดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ประสานความร่วมมือกับสมาคมกีฬาแห่ง แห่งจังหวัดปัตตานี สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนราธิวาส สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดยะลา และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดขึ้นที่บริเวณที่ว่าการอำเภอสายบุรี อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เมื่อช่วงวันที่ ห้าถึงหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ภายภายในงานได้รับเกียรติจาก นางพาติเมาะซาดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยพลตรีปราโมทพรหมอินทร์ รองแม่ทัพภาคสี่ ดรสุปานี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ นายพนภพ อุ่นเสียม ผู้อำนวยการสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทย ภาคสี่ รวมทั้งนายกสมาคมกีฬา แห่งปัตตานี นายกสมาคมกีฬาแห่งนราธิวาส นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดยะลา คณะผู้จัดการแข่งขันนักกีฬาและประชาชนอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี และประชาชนในพื้นที่จังหวัดข้างเคียงจังหวัดยะลา นราธิวาสและสงขลา เข้าร่วมชมเป็นจำนวนมากกว่าหมื่นคน ดรสุปานี คุปตาสา ผู้จัดการกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเปิดเผยว่าต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้การแข่งขันกีฬามวยไทยอาชีพ เพื่อพัฒนามวยไทยรากหญ้า สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซียในศึก สุวากีไฟประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ และพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคสี่กล่าวว่า รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและอยากจะขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนต่อคณะกรรมการจัดการแข่งขันโดยทางกองทัพภาคสี่และกรมนภาคสี่ส่วนหน้า ให้ความสำคัญกับการใช้กีฬามาเป็นเครื่องมือสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งตนมีความมั่นใจว่าผลจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ นอกจากจะพัฒนาศักยภาพด้านการกีฬาสู่ความเป็นเลิศแล้ว ยังเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างความรักความสามัคคี สร้างความเข้าใจระหว่างพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไป ทั้งนี้กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งประเทศไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยสนับสนุนโครงการจัดการแข่งขันกีฬามวยไทยอาชีพเพื่อพัฒนามวยไทยรากหญ้าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศมาเลเซียภายใต้ชื่อว่า ศึกวาสุกีไฟ เพื่อเป็นการสร้างสุขกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้โดยให้ความสำคัญคือการเปิดโอกาสให้นักมวยไทยค่ายมวยจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่งการแข่งขันชกมวยไทยเพื่อพัฒนาการกีฬามวยให้มีศักยภาพ รวมทั้งสู่ความเป็นเลิศและยกระดับสู่การเป็นนักมวยมืออาชีพในอนาคตและจะได้มีการแข่งขันมวยไทยนักชกมวยชายแดนภาคใต้ประกบมวยไทยมาเลเซียและมวยระดับเงินแสนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศอีกหลายคู่ สำหรับการจัดการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการสร้างโอกาสทางด้านกีฬามวยไทยให้กับนักกีฬาลากหญ้าในพื้นที่ได้มีเวทีการแสดงความสามารถ และการได้ชมศักยภาพความสามารถของนักมวยรวมทั้งยังนำนักกีฬามวยไทยอาชีพชั้นนำระดับประเทศจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้เกิดขึ้นรวมทั้งการมอบความสุขและสร้างเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดปัตตานีและพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ตามนโยบาย ของรัฐบาลในการใช้กีฬาเป็นสื่อในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬาให้กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างมาก อีกทั้งที่สำคัญมีนักมวยจากประเทศมาเลเซียเข้าร่วมการแข่งขันด้วย ถือเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในการเชื่อมโยงระหว่างประเทศอีกหนึ่งทาง ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกประกาศเวลา ห้านาฬิกา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ลักษณะทางอุตุนิยมวิทยาที่สำคัญ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันอันหนึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรประชาชนบริเวณแนวชายฝั่งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง พยากรณ์อากาศ สำหรับภาคใต้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตร พยากรณ์อากาศรายจังหวัดภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดปัตตานีมีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอสายบุรีและไม้แก่น ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จังหวัดยะลามีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอทานโตและอำเภอเบตงลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดนราธิวาสมีเมฆบางส่วนกับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณอำเภอเมืองและตากใบลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร